สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไรอยู่ในกล่องกับพี่ชินคนเดิมสวัสดีนะครับผมสำหรับในวันนี้นั้นก็จะมาขอ review สิ่งนี้ครับผมกับ Battle Spirit นะครับผมภาษาไทยในชุดนะครับผมอ่า Battle Spirit Ultimate Zero ชุดที่ สาม นะครับ ซึ่งกล่องนี้เนี่ยก็จะแยกเฉพาะสีขาวจากชุด บี เอส ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด มารวมไว้ในกล่องนี้หมดเลยนั่นเอง ซึ่งในกล่องนี้นั้นเนี่ยก็จะมีหลายๆนะครับผม Ultimate และ Spirit ที่น่าสนใจมากอายกตัวอย่างเช่น ตัวหน้ากล่อง Ultimate Grand Warden ที่เก่งนะครับผม หรือจะเป็นพวก Spirit อ่า Reverse Brave อ่าสิงโตอย่างเงี้ย Aquarius อย่างเงี้ยที่มีให้ในกล่องนี้นะครับผม รวมถึงการ์ดเสริมอื่นอีกมากมาย ที่เสริมมาในกล่องสีขาวนี้นั่นเอง แต่ว่านะครับผมเพื่อไม่ให้อ่าพูดยังไงดีมันยืดเยื้อมากนักนะครับผมกับการแกะ review วันนี้จึงจะขอแนะนำห้านะครับผมการ์ดที่น่าสนใจน่าติดตามมองจากมุมมองพี่ชินนะครับผมจากกล่องสีขาวนี้นั่นเอง ถ้าอยากจะรู้ว่าทั้งห้าใบนั้นมีอะไรแล้วเราก็ไปดูพร้อมกันเลยครับผม แต่ก่อนที่จะไปดู ห้า อันดับนะครับผมเราก็จะมาดูก่อนว่าในชุดนี้เนี่ยมีการ์ดให้มาจำนวนเท่าไหร่บ้างนะครับผมอ่าก่อนอื่นถ้าเกิดแกะออกมาก็จะเห็นอันนี้แน่นอน ซึ่งก็จะมีรายชื่อการ์ดทั้งหมดในชุดนี้นะครับผมใส่ไว้อยู่แล้วนั่นเอง ด้านหลังนะครับผมก็จะเขียนไว้ชัดเจนเลยว่าในชุดนี้นะครับผมมีการ์ดจากชุด บี เอส เบอร์ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เรียงลงมานะครับผมแล้วก็คัดมาเฉพาะสีขาวเท่านั้นนะครับผมโดยมีทั้งหมดดังนี้ครับมี spirit ยี่สิบห้า ใบนะครับผม Ultimate หก ใบ Brave ห้า ใบนะครับผม Nexus ห้า ใบ Magic หก ใบ รวมทั้งหมดนะครับผม สี่สิบเจ็ด ใบนั่นเองนะครับซึ่งก็จะเสริมหลายสายมากนะครับผมสาย Brave ก็มีนะครับผมสาย Mobile ก็มีนะครับผมแต่ละใบก็เก่งกาจแน่นอนงั้นเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับผมห้าใบนะครับผมที่น่าสนใจนั่นเอง ก่อนอื่นนะครับผม ขอแนะนำใบแรกเลยครับผมอ่าอันนี้เป็น Reverse Brave ตามในการ์ตูนนะครับผมชื่อมันคือเกราะดาวราศีสิงห์ Leo Brave นั่นเองนะครับซึ่งในการ์ตูนเนี่ยเขาก็นะครับผมจะทำการ Brave รวมกับเจ้าจักรกลลบ Life Fencer นั่นเองซึ่งอ่ะเดี๋ยวมาดูความสามารถของตัว Leo Brave ก่อนนะครับผมตัว Leo Brave เนี่ยเป็น Brave นะครับผมที่มีค่า cost ที่ห้านะครับผมแล้วก็สามารถลดอ่าด้วย gem สีขาวสองเม็ดได้นะครับและก็จะมีที่เลเวลหนึ่งเลเวลเดียวนะครับผมที่พลัง ห้าพัน นั่นเองและเกิดถ้าเกิด Brave แล้วจะบวกพลัง ห้าพัน ให้นะครับผมคราวนี้มาดูความสามารถบ้างดีกว่านะครับผมความสามารถบอกไว้ว่า การ์ด Brave นี้ครับผมจะไม่สามารถอัญเชิญได้ถ้าไม่จ่ายค่า cost ตั้งแต่หนึ่งขึ้นไปอ่า และไม่สามารถรวมร่างโดยไม่สนเงื่อนไขได้นะครับผม คืออาเฮียคนนี้เนี่ยค่อนข้างจะฟิงนิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยจะรวมร่างได้เฉพาะนะครับผมขุนพลดาวหรือ cost ตั้งแต่ แปด ขึ้นไปเท่านั้น เพราะถ้าเกิดไม่ห้ามอย่างนี้ไปเนี่ยอาจจะเกิด combo วินาศสันตโลขึ้นมาอีกเพียบก็ได้นะครับ และความสามารถตอนรวมร่างมีดังนี้ครับผม อย่างที่หนึ่งเลยจะได้ Ultra Shield แดงเขียวนะครับพูดง่ายๆก็คือเขาก็จะนะครับผมอ่า spirit นี้จะไม่รับผลเอฟเฟกนะครับผมของ spirit Ultimate Nexus หรือ Magic สีแดงหรือเขียวของคู่แข่งเลยนะครับผม ดังนั้นไม่ว่าตัวนี้จะ Brave อะไรก็ตาม จะได้ Ultra Shield สีแดงเขียวเข้าไปใน spirit ใบนั้นทันทีนะครับ และถ้าเกิดอีกความสามารถหนึ่งครับผมรวมร่างเหมือนกัน Attack Step ของเรานะครับผม เมื่อ Spirit Ultimate Level ไม่เกิน สาม ของคู่แข่งทำการเสื่อมสภาพนะครับ คือจะเข้ามาบล็อกก็ดีจะเสื่อมด้วย skill ของเราก็ดียังไงก็แล้วแต่นะครับผม spirit นี้จะฟื้นสภาพนั่นเอง คือดีมากๆครับ ในการ์ตูนเนี่ยเขาก็อ่าทำการ Brave กับ Life Fencer ใช่ไหมครับ แล้วก็ทำการโจมตีไป ถ้าเกิดตอนโจมตีไปปุ๊บฝั่งตรงข้ามส่งมาบล็อกมาแต่หนึ่งตัวก็ตามนะครับ ก็คือจะเกิดการเสื่อมเสื่อมสภาพแล้ว ตัวนี้ก็จะ refresh ขึ้นมาทันทีนะครับผม และด้วยความที่มันเป็นสอง gem ครับทำให้ทุกครั้งในการโจมตีเนี่ยกดดันฝั่งตรงข้ามได้ดีมาก เข้า life ก็เสียสอง life ถ้าป้องกันมันก็จะลุกขึ้นมาอีก กลายเป็นว่าถ้าเกิดพลังมันเยอะพอนะครับผม ฝั่งตรงข้ามเนี่ยแทบจะต้องยอมเจ็บสอง life ฟรีๆเลยก็ว่าได้นะครับ แต่ว่า ไม่ใช่แค่นั้นครับผม จริงตัวนี้เนี่ยสามารถไป combo การ์ตูนได้อีกนะครับเพียงแต่ว่าในการ์ตูนเนี่ยเขาจะทำการ Brave กับ Life Fencer เท่านั้นเองนะครับอ่าไหนๆก็หยิบมาดูละมาดู skill ของ Life Fencer หน่อยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้เป็น Spirit Cost ห้านะครับผมสามารถลดได้ด้วย gem ขาวสองเม็ดครับ ตัวนี้มีความสามารถนะครับผมอ่ามีพลังก่อนมี บี พี ที่เลเวลหนึ่ง สี่พัน เลเวลสอง หกพัน และเลเวลสาม แปดพัน นะครับผม ตัวนี้มี skill ที่เลเวลหนึ่ง สอง สาม เป็น Ultra Shield สีฟ้านะครับ ซึ่งแน่นอนว่าทอทำการ Brave กับ Leo Brave ทำให้ตัวนี้มี Ultra Shield สีฟ้าแดงเขียวกันถึง สาม สีเลยนะครับผมเรียกได้ว่าถึงมากๆ แทบจะไม่เป็นอะไรเลยก็ว่าได้นะครับ และนอกจากนี้นะครับผมเมื่อรวมร่างเลเวลสองเลเวลสามเมื่อ spirit นี้โจมตีหรือป้องกันก็ได้นำ Nexus คู่แข่งหนึ่งใบกลับขึ้นมือ และ spirit นี้บวก บี พี อีก ห้าพัน นะครับผม คือกัดกัด Next R กัด Nexus ฝั่งตรงข้ามได้ด้วยนะครับทำให้อะไรที่กลางอยู่โดนโดนดีกลับขึ้นมือไปเลย เพียงแต่ว่าก็ต้องดูนิดนึงบางทีอะไรที่ดีขึ้นไปอาจจะเป็นผลเสียกับเราก็ได้ อันนี้ก็วิเคราะห์เกมกันแล้วแล้วแล้วแต่ละกันนะครับผม แต่คู่นี้ก็จะเป็นคู่ที่น่าสนใจนะครับผมนั่นเอง อ่าอันนี้ก็จะเป็นเรียกว่าใบที่หนึ่งกับกับแถมให้ละกันนะครับผมของการที่น่าสนใจในชุดนี้ครับ ใบถัดมานะครับผมอ่าเดี๋ยวพี่ขอหยิบอันนี้ละกันนะครับอ่าขอหยิบ spirit สักหน่อยอ่าตัวนี้เป็น spirit อีกใบหนึ่งครับผมชื่อว่า Tank Mobile Tiger ครับผมตัวนี้มาเสริมสาย Mobile นั่นเองมีค่า cost อยู่ที่เจ็ดนะครับผมสามารถลดค่า cost ได้ด้วย gem สีขาวสี่เม็ดนะครับตัวนี้เนี่ยมีพลังอ่ามี บี พี ดังนี้ครับผมที่เลเวลหนึ่ง บี พี แปดพัน เลเวลสอง หนึ่งหมื่น และเลเวลสาม หมื่นสามพัน ซึ่งก็จะมีพลังค่อนข้างสูงนะครับ มี skill ดังนี้ครับผม skill เลเวลหนึ่ง สอง สาม spirit ที่มีคำว่า Mobile ในชื่อการของเราทั้งหมดสามารถรวมร่างกับ Brave ได้โดยไม่สนใจเงื่อนไขรวมร่างของ Brave นะครับผมทำให้สามารถไปรวมร่างกับ Brave ชาวบ้านได้เต็มไปหมดเลยนะครับจะตัวไหนก็ได้ค่อนข้างจะง่ายเลยนอกจากนี้นะครับผมเมื่อรวมร่างเลเวลสองเลเวลสามเมื่อ spirit นี้รวมร่างโจมตีสามารถทิ้ง burst คู่แข่งหนึ่งใบเพื่อนำ ultimate คู่แข่งหนึ่งใบหนึ่งตัวกลับขึ้นมือได้คือกัด burst ฝ่ายตรงข้ามและกัด ultimate ฝ่ายตรงข้ามได้อย่างดีมากนะครับผมถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามมี Nexus ไอ้มี burst อยู่นะครับผมขอไปมี burst อยู่มี ultimate อยู่ก็ดีดมันกลับขึ้นมือไปเลยนะครับผมเป็นอีกหนึ่งใบที่เอามาแก้ทางพวก ultimate ฝ่ายตรงข้ามได้ค่อนข้างดีนั่นเองครับนี่จึงเป็นใบที่น่าสนใจใบที่สองนั่นเองนะครับผม คราวนี้ใบที่น่าสนใจใบที่สามครับอ่าอันนี้เป็น magic นะครับผมระดับความ rare นะครับจากชุด บี เอส ยี่สิบหก นะครับผมอ่ะเดี๋ยวขอย้อนนิดนึงเมื่อกี้อ่า Mobile Tiger มันจากเป็น rare เหมือนกันมาจากยี่สิบเจ็ดนะครับส่วนนะครับผมอ่าคู่นี้นะครับผมมาจากยี่สิบเจ็ดเหมือนกันทั้งคู่นะครับผมตัว Leo Brave เป็น X Rare นะครับส่วนตัว Life Fencer เป็นเป็น Common ธรรมดานะครับผมอ่าเดี๋ยวมาดูกันต่อ สำหรับใบนี้นะครับผมกับ Ultimate Eraser ครับ Ultimate Eraser นั้นเป็น magic ที่มี Trigger Counter นะครับผมก็คือจะเกิดทำงานเมื่อฝ่ายตรงข้ามเนี่ยทำการ Ultimate Trigger ใบนี้เนี่ยมีค่า cost ที่สี่นะครับผมแล้วก็สามารถลดได้ด้วย gem ขาวหนึ่งเม็ดนั่นเองก็ใช้ได้สามอะไรแบบนี้นะครับ การ์ด magic นี้ในมือนะครับผมถ้าเกิดใบนี้อยู่ในมือเราสามารถใช้ Trigger Counter ได้ เมื่อ Ultimate Trigger ของคู่แข่งฮิตนะครับผม เราสามารถใช้งานเอฟเฟกต์ถัดจากนี้ก่อนที่ effect hit จะทำงานได้นะครับอ่าเอฟเฟกต์นี้มันคืออะไรนะครับผมอ่าสมมติฝั่งตรงข้ามฮิตมาเราโยนไปนี้จากมือครับบอกว่าเนี่ยใช้ Trigger Counter นำ Ultimate บี พี ไม่เกิน สองหมื่น ที่กำลังต่อสู้อยู่ของคู่แข่งหนึ่งใบกลับขึ้นมือนะครับผมกลายเป็นว่าอุ้ยถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามไม่ได้มีไม่ไม่ได้เร่งประมาณสักเลเวลเท่าไหร่ดีเลเวลสองเลเวลเลเวลสี่เลเวลห้าอย่างเงี้ยโดนหนีกลับขึ้นมือเลยนะจ๊ะทำให้เป็นอะไรที่น่ากลัวมากนะครับผมนะแต่มันก็ ก็แล้วแต่สถานการณ์ด้วยแต่ว่ามันก็ใช้แก้เกมได้ดีละกันนอกจากนี้เนี่ยยังมีแฟลชนะครับผมนำ spirit คู่แข่งหนึ่งตัวกลับขึ้นมือคือจริงๆเลยพี่ชินชอบที่ว่ามันสามารถแฟลชแล้วก็ดีด spirit กลับขึ้นมือได้นั่นเองทำให้ใบนี้เนี่ยมันใช้แก้ในทั้ง ultimate แล้วก็ spirit ได้ตามจังหวะที่เรากำลังเสียเปรียบหรือได้เปรียบนั่นเองครับผมเป็นอีกหนึ่งใบที่น่าสนใจใช้บุกก็ได้ใช้ตั้งรับก็ดีนั่นเองครับผมอ่ะโอเคอันนี้ใบที่สามละ ต่อไปใบที่สี่ที่แนะนำนะครับผมอ่าอันนี้เป็นระดับ X Rare จากชุด BS ที่สิบหกครับ ตัวนี้ชื่อว่าเกราะดาวราศีกุม Brave Aquaris นั่นเองครับผมอ่าก็จะเป็น Reverse สิบสอง ราศีเช่นเดียวกันนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ปรากฏในการ์ตูนนะครับผม ในการ์ตูนจะปรากฏแค่ตัวปูนะครับผมอ่าตัวลีโอแล้วก็ตัวงูเท่านั้นเองนะครับ แค่ สาม สี นอกนั้นเนี่ยไม่ปรากฏในการ์ตูนนะครับ แต่ว่ามันคือมันมีจริงๆนะครับผมไม่แต่ว่าไม่มีบทบาทมีแต่การ์ดมาขายนะครับอ่ะตัวนี้นะครับผม เป็น Brave ที่มีเลเวลหนึ่งที่พลัง สี่พัน อย่างเดียวนะครับผมเมื่อแต่ว่าเมื่อ Brave แล้วบวกถึง เจ็ดพัน ครับ คือเป็น Brave ที่บวกเยอะค่อนข้างเยอะนะครับผมเทียบกับ Leo Brave เมื่อกี้ที่บวกแค่ ห้าพัน เท่านั้นเองอ่ะ เรามาดูกันต่อนะครับผม ตัวนี้เนี่ยบอกว่าถ้าเกิดรวมร่างแล้วจะได้ Ultra Shield แดงขาวนะครับผม โอ้ก็เสริมเสริมความถึกเข้าไปอีกคล้ายๆกับ Leo Brave เลยนะครับ คือเมื่อกี้เนี่ยเทียบไปดูก่อน คือตัว Leo Brave เนี่ยจะได้ Ultra Shield แดงเขียว ส่วน Aquaris จะได้แดงขาวนะครับผม คราวนี้บอกว่าถ้ารวมร่างนะครับผมใน end step ของเราสามารถนำ Brave ที่ไม่มีเอฟเฟกต์เมื่อ Brave นี้ถูกอัญเชิญ บน spirit รวมร่างของเรา หนึ่ง ใบกลับขึ้นมือ เพื่อนำ Call Void หนึ่ง เม็ดวางบน spirit เราได้นะครับอ่ะข้อดีคือ หนึ่ง คือเราเติม Call Void ได้แล้วหนึ่งเม็ดแน่ๆ อย่างที่ สอง คือเราสามารถวน Brave ขึ้นมือได้หนึ่งใบคำถามครับ เราจะเอา Brave อะไรขึ้นมืออ่ามีตัวเลือกให้ สอง ตัวนะครับผมในชุดเดียวกัน จริงๆมีตัวอื่นสีอื่นน่าใช้อีกนะ แต่ว่าก็เอาแค่ชุดเดียวกันก็พอนะครับผมในกล่องนี้มี สองใบด้วยกันนะครับผม ใบที่ หนึ่ง ครับ เกราะดาวดาบ Swordfish นะครับผม ใบนี้เป็น Brave ที่มี trigger counter ครับ คือความสามารถ ultimate trigger คู่แข่งจะเมื่อติดปุ๊บเรามีใบนี้อยู่บนมือเราใช้งานได้ การ์ด Brave นี้ในมือเราเมื่อ ultimate trigger ของคู่แข่งฮิตจะสามารถอัญเชิญก่อนที่เอฟเฟกจะทำงานได้ แล้วจะอัญเชิญปุ๊บเอฟเฟกจะทำงาน ใน turn นี้ spirit เราทั้งหมดจะไม่รับผลเอฟเฟกของ ultimate คู่แข่ง ข้อดีคือมันเป็น skill ที่บอกว่าใน turn นี้ หมายความว่าถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามมี ultimate มากกว่า หนึ่ง ตัว จะจะ trigger hit ยังไงจะ ultimate trigger hit ยังไงก็แล้วแต่นะครับผม แต่ใน turn นี้เราปลอดภัยแล้ว ซึ่งค่อนข้างจะดีมากเพราะมันบังคับมันบังคับป้องกันทั้ง turn ไง กลายเป็นว่าโอ้ถึกมากนะครับผมทำให้เราสามารถใช้ Brave อคอเลียนเนี่ยนะครับผม ดึงดาวหาง Swordfish ขึ้นมือตอนจบ turn ไว้ใช้ตั้งรับได้ และถ้าเกิดมันอยู่บนสนามเรานะครับผม เราบอกผ่านอีกมันก็เด้งขึ้นมืออีกด้วยสมรรถนะของ Brave ทำให้สามารถวนใช้นะครับความสามารถของเกราะดาวดาบ Swordfish ได้เลยนั่นเอง โอ้ดีมาก หรือจะใช้คู่กับเกราะดาวกล้าหาญลีโอไมเนอร์ก็ได้เหมือนกันนะครับผม ตัวนี้ก็มี trigger counter เหมือนกัน เมื่อการ์ด Brave นี้ในมือเรานะครับผมอ่ะมี Brave นี้ในมือเรา เมื่อ ultimate trigger ของคู่แข่งฮิตเราสามารถอัญเชิญก่อนที่เอฟเฟกจะทำงานได้คือเอฟเฟกก็เหมือนกับ Swordfish นะครับผมเหมือนกันเป๊ะเลย แต่ความสามารถบอกไว้ว่านำ call ใน trash เรา หนึ่ง เม็ดวาง life เรา นอกจากนี้ถ้าการ์ดที่ฮิตเป็นการ์ดสีขาวจะถือว่ากากนะครับผมแต่ถ้าใครเล่นขาวล้วนก็คือกาก ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน แถมนะครับผมเราจะได้ life เพิ่ม หนึ่ง เม็ดด้วย โอ้ อันนี้ก็คือเอาไว้ใช้เติมเลือดได้นะครับผม แล้วก็บังคับป้องกัน Ultimate Trigger คู่แข่งได้หนึ่งครั้งนั่นเอง ก็ขึ้นอยู่ว่าชอบแบบไหน ชอบการ์ดทั้ง turn นะครับผม หรือจะชอบแบบว่าเติม life แล้วการ์ดหนึ่งครั้งก็ได้ แต่ว่านี่ก็จะเป็นการที่สนใจนะครับผมสำหรับเอาไปเล่นกับ Brave Aquarius นั่นเอง แถมตัว Brave Aquarius ก็บวกพลังตั้ง เจ็ดพัน บวกเยอะมากๆนะครับผมนำไปเล่นได้หลากหลายรูปแบบเลย อันนี้ก็จะเป็นใบที่ สี่ ที่พี่ชินแนะนำนะครับผม และใบสุดท้ายครับผม อ่า อันนี้ก็จะเป็น S card นะครับผมของคิริกะในช่วงประมาณกลางกลางเรื่องนะครับผม อ่า ตัวนี้ชื่อว่า Ultimate Grand Warden นะครับผมโผล่มาได้เท่มากในช่วงกลางเรื่อง แล้วพี่แกก็แทบจะไม่ได้ใช้ในช่วงท้ายเรื่องเลยครับผม ใช้แต่อพอลโลอย่างเดียวเลยนะครับ ก็ช่วยไม่ได้นะครับผม มีการ์ดใหม่มาการ์ดเก่าก็โดนเทไปนะครับสำหรับ Ultimate Grand Warden นั้นเนี่ยมี cost แปดนะครับผมสามารถลดได้ด้วย gem ขาว สี่ เม็ดนะครับ ใบนี้มีเลเวลสามที่ บี พี หมื่นห้าพัน เลเวลสี่ บี พี สองหมื่น และเลเวลห้า บี พี สามหมื่น ซึ่งถือว่าเยอะนะครับผมเยอะมากๆ ตัวนี้มี Ultimate Trigger บอกไว้ว่าเลเวลสาม สี่ ห้า เมื่อ Ultimate นี้ทำการโจมตีนะครับผม ถ้าเกิดฮิตนะครับ spirit คู่แข่งจำนวนเท่ากับ cost ของการ์ดที่นำไปวางไว้ที่ trash จะยังอยู่คุมบน field นะครับผม มันน่ากลัวตรงที่ว่าถ้าเกิดเรา trigger hit นะครับผมนะ Ultimate Trigger hit ได้การ์ดที่มี cost น้อยๆ เช่น cost หนึ่งหรือศูนย์คู่แข่งเนี่ยแทบจะนำ spirit กลับเข้า deck เกือบเกลี้ยงเลยเหลือแค่หนึ่งหรือศูนย์ตัวอะอย่างในการ์ตูนเนี่ยนะครับผมคิริกะเขา Ultimate Trigger hit ปุ๊บได้ cost ศูนย์เซโร่นี่ก็คือพระเอกเราเนี่ยหายสปิริตหายทั้งสนามครับผมมันเหลือแค่ ultimate ใบเดียว เพราะว่ามันเมื่อมันได้ความว่ามันได้ cost ศูนย์ spirit ก็จะเหลือได้แค่ศูนย์ใบหรือคือไม่เหลือเลยนะครับผมจะโดนดีดกลับใต้ deck หมดเลยเรียกได้ว่าถ้าเกิดคุณดวงดีนะครับผมเจ็บมาก นอกจากนี้ยังมี critical hit ด้วยนะครับผมจะ critical hit ถ้าเกิดว่าการ์ดที่นะครับผม hit มี cost ตั้งแต่ สาม ขึ้นไปนะครับผม นอกจากนี้นำสปิริตคู่แข่ง สาม ตัวกลับขึ้นมือด้วยนั่นเอง คือเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดว่ามันได้ ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับผมอ่ะก็ก็คือจะเหลือประมาณนั้น แต่ถ้าเกิดได้ สาม สี่ ห้า ขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ย ก็ดีดสามมือ ก็ดีดสามตัวขึ้นมือ คือยังไงมันก็ดีนะครับผมดีมากๆ ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะดีดกับใต้ deck หรือดีดขึ้นมือนั่นเอง แต่ก็จะได้ได้คือยังไงก็ได้ดีดแน่ๆนะครับผมค่อนข้างดีมากตัดเกมคู่แข่งได้ดีนะครับ นอกจากนี้นะครับผมมันจะมี skill ที่เลเวลห้าด้วยนะครับผม เมื่อ ultimate นี้โจมตีสามารถเสื่อมสภาพสปิริตเผ่าอาวุธของเราหนึ่งใบ และเพื่อทิ้ง burst คู่แข่งหนึ่งใบได้ ก็เอามากัด burst คู่แข่งนะครับผม ส่วนสปิริตเผ่าอาวุธเนี่ยก็แทบจะสีขาว ครึ่ง deck ในชุดนี้ที่ให้พวกเผ่าอาวุธมานะครับผม ก็เล่นง่ายอยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งคือตัว Ultimate Grand Warden เนี่ยมันก็จะเป็นร่างจุติแล้วก็อาวุธอยู่แล้วนะครับผมทำให้ยังไงก็เหมือนกับทำมาเพื่อเล่นกับอาวุธนั่นแหละพูดง่ายๆเล่นกับพวกสปิริตเผ่าอาวุธนะครับผม ดังนั้นนี่จะเป็นการ์ดใบสุดท้ายที่น่าสนใจสำหรับการ์ดในชุดนี้นั่นเองนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับการ review Battle Spirit ในชุดนี้นะครับผม ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าทั้ง ห้า ใบที่หยิบมานั้นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าใบอื่นไม่เก่งนะครับ ใบอื่นทุกใบเนี่ยมันจะมีข้อดีข้อเด่นข้อด้อยเอามาเสริมกันทุก deck เลยนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยไม่ได้เกี่ยวว่าที่หยิบ ห้า ใบมานี้จะเก่งหรือไม่เก่งแต่อย่างใดมันจริงๆแล้วมันเก่งทุกใบนะครับผม ส่วนถ้าเกิดใบที่เหลืออยากจะรู้ว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็แนะนำว่าลอง แกะมาดูแล้วกัน เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการ์ดเกม Battle Spirit เป็นการ์ดเกมที่ค่อนข้างจะประหยัดงบในการเล่น เพราะหนึ่งคือเขาแยกสีมาให้ชัดเจน อย่างที่สองคือซื้อประมาณสาม deck ก็ full แล้ว เพราะว่ามันใช้ซ้ำแค่สามแบบเท่านั้นเองนะครับผม และถ้าเกิดใครมีการ์ดเก่าๆก็สามารถนำมาผสม deck ได้อะไรแบบนี้นั่นเอง ดังนั้นก็อยากให้ลองมาเล่นกันดูแล้วกันนะครับผมสำหรับ deck สีขาวกล่องนี้นั่นเองสำหรับวันนี้ไม่ชินกับการ review คงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันต่อตอนหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย